กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีนะคะจากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะสำหรับวันนี้ยายจินจะพาท่านผู้ชมผู้ฟังมาดูวิธีทำกล้วยฉาบของน้องวันวันธนีมางิ้วนะคะ เดี๋ยวดูเราพากันไปดูเลยนะคะรวดเร็วทันใจวิธีการทำกล้วยฉาบนะคะน้องเขาก็ปอกกล้วยเสร็จ ปอกกล้วยเสร็จแล้วก็เอามาฝานนะคะโดยใช้มีดสองคม กระทะต้องร้อนนะคะน้องเขาทำอร่อยมากๆนะคะเป็นกล้วยฉาบสูตรโบราณนะคะ น้องวันธนีหรือว่าน้องวันบ้านม่วงนะเขาจะทำยายจินติดใจต้องตามมาซื้อถึงที่เหมาทีเป็นสิบกิโลไปแจกญาตินะคะเป็นของฝากนะคะ ยายจินตามมาดูนะคะกล้วยที่น้องเขาใช้ทำนะคะเป็นกล้วยเขาเรียกว่ากล้วยอะไรกล้วยส้มนะภาษาเหนือน่ะ
ค่ะกล้วยส้มค่ะ
ค่ะหรือว่ากล้วยหักมุกเนาะนวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ก็จะมีภาษาเหนือปนด้วยนะคะ เป็นกล้วยหักมุกนะคะ อันนี้เรากำลังจะทดลองทำกล้วยตีบภาษากลางกล้วยอะไรยายจินก็ไม่รู้จักนะคะเพราะน้องเราว่าลองทำดูข้างบ้านเขาเอามาให้เราก็ต้องต้องลองดูนะคะต้องชิมนะคะไม่รู้ว่าจะยังไงก็ต้องชิมแต่สีสันก็สวยอยู่นะคะ รสชาติก็เดี๋ยวต้องดูนะคะยายจินก็ยังไม่ได้เคยกินนะคะทุกทีกินเป็นกล้วยหักมุกหรือกล้วยส้มภาษาเหนือนะคะ นี่เขาจะใช้ไฟไฟแรงนะคะ น้องเขาก็ทำสะอาดสะอ้านดีนะคะยายจินมาดูตั้งแต่ขั้นขั้นตอนการปลอกกล้วยกล้วยดิบๆนะคะเขาก็
กรอบ กรอบมาก
ปลอกปอกแช่น้ำนะคะปอกกล้วยแช่น้ำเสร็จ ก็ มาตั้งกระทะน้ำร้อนๆนะคะน้ำมันร้อนๆมาฝานก่อน
ฝาน
ฝานเสร็จแล้วก็มาลงกระทะน้ำอันร้อนๆนะคะถ้าไม่ร้อนนี่ก็ไม่ได้นะคะต้องร้อนนะคะ ยายจินก็ดูเขาเร่งไฟอยู่ดังโฟ่โฟ่เลยนะคะเนี่ย ยายจินกินครั้งแรกยายจินมาติดใจนะคะเพราะยายจินตอนแรกก็มาติดผ้าม่านให้น้องเขานะคะเห็นเขาทำสีสันสวยงามยายจินก็ชิมดูอร่อยก็เลยเหมาไปแจกญาติพี่น้อง ตอนสิ้นปีพอดีนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะเขาทำสะอาดสะอ้านนะคะวิธีทำรูปร่างที่ออกมาก็สวยนะคะ นี่ยายจินเหมาไปหมดเลยรอเอาไปเลยนะคะเดี๋ยวจะไปฝากให้หลานมั่งส่งไปกรุงเทพนะคะ ให้หลานชายที่อยู่นครศรีเอ่อโคราชนะคะ นครราชสีมานะคะฝากไปให้หลานชายหลานชายจะกินฉาบฉาบนะคะเขาชอบกิน ให้หลานชายนี่ไม่เคลือบน้ำตาลนะคะ ให้พ่อบ้านกินก็ไม่เคลือบน้ำตาลแต่ยายจินจะเคลือบน้ำตาลหน่อยนะคะเดี๋ยวเราดูทุกขั้นตอนเลยนะคะน้องวาน say hello good evening ชาวโลกด้วยนะคะยกมือหน่อย นี่เป็นคู่ buddy ยายจินไปเที่ยวผานางอิงนะคะตอนนี้แปลงโฉมเป็น คนทำกล้วยฉาบนะคะ น้องเขามีอาชีพทำกล้วยฉาบค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนการ
แล้วก็ปิด ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วก็ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนการฉาบกล้วยนะคะ น้องเขาก็ปิดแก๊สจะตักออกมาเพื่อทำขั้นตอนต่อไปนะคะ มันไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ยาก ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะยายจินทำปอก กล้วยเนี่ยต้องใส่ถุงมือนะคะ ปอกกล้วยเสร็จแล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ ต้องตัดหัวท้ายนะคะ ใช้มีดสองคมปอกออกมาแช่น้ำ แล้วก็หัวเอาออกมาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ วิธีขั้นตอนการทำนะคะ ก็ไม่ได้ง่ายนะ มาหากันตั้งแต่เช้านะคะ น้องวันเขาขยันมากๆเลยนะคะ ถูกใจถูกตาถูกหูกันนะคะ กับน้องวันนะคะ รู้สึกว่าจะถูกชะตากันก็ไม่รู้เป็นไง ยายจินก็ห่างกับน้องเขาตั้งเยอะเขาก็เป็นประมาณรุ่นจะว่าลูกก็ไม่ใช่นะคะ น้องเขาสามสิบกว่ายายจินจะหกสิบก็ประมาณรุ่นลูกนั่นแหละแต่เราไม่เอาถึงรุ่นลูกนะคะ เป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่านะคะ ต่อไปน้องวันเป็นขั้นตอนการฉาบกล้วยใช่ไหมคะเอาน้ำมันออกก่อนใช่ไหม
จะฉาบเลยไหมคะ
ฉาบหนึ่งหม้อสิจ๊ะ
โอ้ยไม่ได้เตรียมน้ำตาลอย่างเลยอ่ะ
อยู่ในน้ำตาลอยู่ใน
ดูอยู่นี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวน้ำมันน่ะมันต้องเทที่จะถ่ายกระทะไปก่อน
ไม่เป็นไรช้าๆค่อยทำไปเทน้ำมันออกก่อนแล้วก็ล้างหม้อนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าจะฉาบด้วย
ใส่เนื้อเลยจ้ะโอ้ยลืมต้องมีกระทะแหมอันหนึ่งเนาะ
ไม่เป็นไรไป
แต่มาเป็นยังค่ะเอา
ล้างเอา
ล้างเอา
เราฉาบสักหม้อเดียวไงน้องวัน เป็นสูตรที่ทำกินทำขายได้นะคะ น้องเขาไม่หวงนะคะ แต่ขั้นตอนและเทคนิคมันก็ต่างกันอยู่นะยายจินก็ไม่รู้นะคะ น้องเขาใช้น้ำมันอะไรอะไรต้องถามดูต้องทำคลิปต่อไปนะคะ คงน้ำมันยี่ห้ออะไรเขาก็ทำเนี่ยเป็นน้ำมันที่ว่าใช้ทอดนะคะน้ำคงเป็นน้ำมันปาล์มนี่แหละ น้องไม่ได้โฆษณาให้นะน้องเขาใช้โอลีนนะคะ ทอดนะคะ ก็เป็นน้ำมันปาล์มเพราะว่าต้องร้อนนะคะ น้ำมันถั่วนี่เราประกอบอาหาร น้ำมันทอดนี่ต้องใช้น้ำมันปาล์มนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะยายจินเหมาไปหมดเลยนะคะ ของน้องวันเนี่ยนะคะเขาผลิตไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายจินก็จะเหมาเอาไปฝากพี่สาวในเมืองด้วยเอาไปให้ตาเขาก็ชอบกินเอาไปให้หลานด้วยนะคะ ช่วงที่น้องวันเขาไปล้างกระทะล้างหรือยัง
ล้างแล้วค่ะ
เอาไว้จังเลยไหน สวยงามนะคะโอ้ยกล้วยของยายจินเอาเอาซูมดูหน่อย ยายจินจะต้องขยับมาหน่อย นะคะ กล้วย น้องเขาทอดไว้นะ สีสันน่ากินมากเลยนะคะ เป็นกล้วยหักมุกนะคะ เดี๋ยวยายจินต้องยกดูซะแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเขาก็ตั้งกระทะไว้แล้วเพื่อทำขั้นตอนในการฉาบน้ำตาลกล้วยนะคะ
ขาดใบเตย
ขาดใบเตยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เนี่ยสีสวยมากๆเลยนะคะยายจินชอบชอบนะคะ ชอบอย่างเดียวไม่ได้ต้องชอบชอบนะคะยายจินชอบมากๆเลยนะคะ กินทานข้าวเย็นเสร็จก็ต้องมานั่งกินกล้วยฉาบนะคะ กินกล้วยฉาบก็แก๊กก็แก๊กนะคะไม่ต้องใส่น้ำตาลนะเพราะบ้านเขากินนะคะแต่ยายจินนี่ต้องกินนะคะ วิธีการฉาบกล้วยนะคะน้องเขาจะใช้น้ำตาลทรายแดงใช่ไหมน้องวัน
ค่ะน้ำตาลทรายแดง
ทรายน้ำตาลทรายแดงเป็นน้ำตาลไม่ฟอกสีจะอร่อยถูกหลักแล้วนะคะ ของไม่ฟอกสีนี่จะปลอดภัยนะคะ ยายจินก็มารอน้องตั้งแต่ขั้นตอนกันมันไม่ใช่ง่ายนะ
นี่ใส่น้ำก่อนค่ะ ใส่น้ำกับน้ำตาล
ใส่น้ำน้ำตาลเกลือนิดหน่อยนะคะ
ลืมเกือบลืมนี่
เกือบลืมเขาเบาน้ำตาลลงนิดหน่อย
ประมาณนี้ เกลือประมาณนี้
เกลือนะคะพอตัด ความเข้มของน้ำตาลลงนะคะ
เนย
ไม่ให้มันหวานเจี๊ยบเนยนะคะโอ้ยมีขั้นตอนเยอะแยะนะคะน้องวันเขา
จุดแก๊ส
ขายให้ยายจินกิน เขาต้องจุดแก๊สยายจินต้องอยู่ไกลแก๊สหน่อยนะคะ โทรศัพท์ ขั้นตอนตั้งแต่ ปลอกกล้วย ดิบๆนะคะแช่น้ำตัดหัวท้ายก่อนนะกล้วยนะตัดหัวท้ายปอก ให้เปลือกเขียวมันออก
เคี่ยวน้ำตาลกัน
แช่น้ำตาลไว้เออแช่กล้วยไว้ แล้วก็เอามาตั้งหม้อน้ำมันให้ร้อนๆนะคะ ก็ฝานกล้วยโดยใช้มีดสองคม พอประมาณให้น้ำมันท่วมนะคะเขาก็เอาลงทอดทอด
จะเคี่ยว เอาเอาเอานี้เคลือบก่อนใช่ไหมคะ
เคลือบเคลือบตรงนี้สิจ๊ะ
เดี๋ยวอันนี้ใส่แยกแยกนะคะ
เอาตรงเองก็เคลือบตัวนี้ก่อนก็ได้เออ
มันใส่น้ำตาลไปแล้วไม่ต้องเอาศูนย์กันก็ได้ไม่เป็นไร
เออเอาคนละสีเอาไปเอาไป
ใส่
น้องฝั่งนี่
เศษมันเอาใส่ถุงต่างหากเนาะ มันจะเสือกสีนี่เอาคนละถุงเลย
อืม
เราใส่น้ำตาลไปเยอะเดี๋ยวมันจะมันกะ เสียงว่า
อ๋อเชือกกับขาดเคลือบกำไรนะ
นี่เราต้อง
เอ้ยเนี่ยว่ากำแต่หย่อมตัวหย่อมฮะ
อืม โอ้ได้ละอุ้ยเนาะเข้าที่เข้าที่ละตัวขึ้นละ
เออน้องให้มันตกทรายก่อนใช่ไหม
ค่ะให้ปวดให้มันเป็นฟองห่างแล้วเนี่ย
พอประมาณนะคะนี่ยายจินก็อยู่ห่างๆแก๊สอยู่ยายจินเคยเห็นคลิปยายจินก็กลัวอยู่ต้องอยู่ห่างๆแก๊สนะคะ
เขาของแก้
เอ้ยน้องวันก็เคลือบให้มันเสร็จก็ได้นี่ให้มันแห้งก่อนใช่ไหมถึงไปใส่ถุง
ค่ะเดี๋ยวไปเทใส่
พรุ่งนี้ค่อยเอาไปส่งไปเทลงตรงไหน
ถาด เอาเดี๋ยวเอาเสื่อปูนะเสื่อผ้าสีแดง
เอาเสื่อปูให้น้องเขาก่อนนะคะไปช่วยน้องเขาก่อนนะคะคลี่ชีกเสื่อก่อน
เดี๋ยวเคลียร์ขี้
แหมมันมีขั้นตอนให้มันแห้งด้วย
ค่ะ เดี๋ยวนี้ปู
ยายจินก็ซื้อไปเยอะนะคะเพราะว่าเอาไปฝากเป็นของฝากแขกที่มาหาเราที่บ้านได้นะคะ น้องวันถึงตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยน้องรักของเรานะคะเขาเรียกว่าคนสอนศิลป์กินกันเจอกันแป๊บเดียวก็ถูกใจกันนะคะคุยกันรู้เรื่อง น้องวันของเรานะคะ คุยกับยายจินรู้เรื่องถูกหูถูกตาถูกใจกำเมืองไปแล้วจับหูจับตาจับใจนะเจ้า
ตอนไทยก็ว่าถูกชะตา
อ่าถูกชะตาสอนศิลป์กินกันนะคะจับหูจับตาจับใจ
เนาะ อะไร
กำเมืองผมก็จับหูจับตาจับใจ
อ่า
นะเจ้า
นี่ก็เข้าที่
ไม่ต้องคิดมากนะเป็นคลิปที่เราทำไปสบายสบายเบิดเบิดนะคะ คุยกันไม่ได้เป็นพิธีรีตองมากมายนะคะเพราะว่าเราทำแบบบ้านๆดิบๆนะคะ คลิปของยายจินน้องวันพี่ว่าเราทำให้หมดก็ดีเหมือนกันแหละ
ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยพี่นึกว่าทำทีละกรรมทีละกรรม
เนาะ
โอ้ยโอ้ยน้องน้องน้อ จัดไปนะคะเพราะว่ายายจินก็เหมาของน้องเขาหมด ดีนะน้องที่รู้จักกับพี่อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมา เนี่ยน้องวันนะจ๊ะ เฉพาะกับผ้าม่านก็ได้ค่ากล้วยฉาบไปหมดแล้ว ยายจินหัวเราะเหมือนผู้ร้ายไหมคะ <laughs> ไม่ได้ตัดแต่งปรุงแต่งคุยไปนะคะกับน้องเขานะคะ ทำคลิปนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ง่ายๆนะคะเพราะว่า เราก็ทำกันบ้านๆนะคะยายจินก็เออ เขาเป็นลูกค้าของยายจินก่อนเขาไปซื้อผ้าม่านยายจินเห็นกล้วยฉาบเขาอร่อยชิมดูมาตอนแรกไม่รู้เขาไปชิมดูสีสันสวยงาม อร่อยนะคะยายจินก็ติดตามมาซื้อเขาถึงที่บ้านเลยนะคะ โอ้โห น้องวันของเราขยันจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเขาขยันด้วยนะคะ ยายจินก็นึกว่าทำทีละหน่อยทีละหน่อยทีละย่วมทีละย่วมน้องวันไม่บอก
ขาดใบเตยเนาะถ้าใส่ใบเตยนะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร วันหลังค่อยแถมใบเตยให้ก็ได้อย่าลืมนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรยายจินเป็นคนง่ายง่ายนะคะ
ป่าเรียบร้อย
แต่ไม่ใช่มักง่ายนะคะโอ้โหยายจินก็นึกว่าทำทีละกรรมทีละย่วมนะเนี่ยน้องวัน
เห็นไหม
เออนึกว่าทำทีละย่วมทีละย่วมเนี่ยยกดูในหม้อเลย ไม่ได้หวงวิชานะคะ สามารถทำขายได้นะคะ กล้วยฉาบของน้องวันแต่ต้องขยันนะคะวัตถุดิบมันหายากนะคะ ไม่ใช่กล้วยอะไรก็มาทำได้นะคะกล้วยหักมุกกล้วยส้มเนี่ยมันจะอร่อยนะคะ เมื่อกี้ลุงข้างบ้านของน้องวันเขาเอากล้วยมาให้หนึ่งหวีทดลองทำดูก็ยังโอเคอยู่นะคะสีสันสวยงามยายจินก็ไม่ได้ชิมดูต้องชิมเสร็จแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันจะแค้นนะคะมันจะสำลักนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ล้ำกว่าวันตะกี้
ลำ
ชิมล้ำน่ะน้องวันเป็นว่าล้ำน่ะเจ้า
ลำ
ล้ำภาษาเหนือวรรณคำแปลว่าอร่อยนะคะล้ำลอลิงสละอำล้ำล้ำนะคะอร่อยนะคะภาษาไทย ภาษาเมืองวรรณคำนะคะ เดี๋ยวยายจินก็ต้อง โอ้โหจัดไปน้องวันของเรา พี่ก็นึกว่าทำทีละย่อมนั้นเนี่ย เอ้ยก็นึกว่าทีละย่อมทีละย่อมมันเฮ้ย
เนาะ อันแต่ก่อนแม่ก็เนี่ยแต่แต่แม่เนี่ยขาย
ก็ ลืมแล้วมันมันไหนล่ะเฮ้ย
มันสมัยละอ่อนเนาะ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยนะประชา
แต่ไหนแต่ไรมันก็ลืมไปหมดละ
แต่สมัยเฮาบ่เกิดน่ะ
ย่างไปมันแล้วกล้วยฉาบดอกจอก กล้วยกล้วยอย่างนั้นฟักทอง
เออเอออันนั้นเป็นให้ให้ทำยาก
ข้าวเกรียบฟักทองอย่างนี้เนี่ยผสมแป้ง
คือว่าต้องมีเครื่อง
โอ้ไอ้นั่นต้องผสมเย็นตากยาก
อ๋อ ถ้าเป็นขนมแป้งหรือว่าเอามาทอดนะทอดนี่คือไง
ใจกล้วยไอ้เปิดห้องข้าวเกรียบฟักทอง
คือว่าละ
นี่น้องวันเขาทำไปแล้วนะคะยายจินได้กินแล้วโอ้ยอยากจะจา
แต่ อันนี้จะเอาไปกิน กล้วยนั่นไหนกล้วยตีบนั่นไหน
กล้วยตีบเดี๋ยวเราทำดูสิทำไปเลยสิจ้าน้องวัน
จะให้เคลือบไหมคะ
เคลือบสิ
เอาหวานนะ
เอ้ย
หวาน
ไหนๆก็ซื้อของกันแล้วอุตส่าห์ช่วยกันทำนะคะอุดหนุนกันไป แหม
กล้วยมันน้อยเราก็จะ
ไม่ใช่กินอบายมุขที่ไหน
ใส่น้ำตาลน้อย
อืม ใส่เนยเกลือเกลือนี่จะช่วยในการความแหลมลดความแหลมของ
ค่ะปลาแรมปลาแรม ออกรสชาติมันก็ใส่
น้ำตาลนะคะที่ความหวานลดลงนะคะมันจะได้มันนะเพิ่มความมันขึ้นนะคะ ของหวานนี่เราต้องตัดเกลือนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ยายจินก็ยอดนั่งข้างล่างแล้วย่อขาขาลง
เป็นยังไงบ้างคะชิมคงไม่
ไม่ชิมหรอกเดี๋ยวมันจะแค้น
คงไม่เค็มเหมือน <laughs> เหมือนครั้งก่อนมั้ง
อืม
อ๋อดีแล้วเพราะลด
อืม แต่ก็เกือบแล้วนะ
เอา
อืมเกือบเค็มแล้วนะ
ขนาดว่าลบแล้วนะ
อืม อืม อันนั้นเค็ม
ลดแล้วนะ
อืมนี่บอกเค็มหรอก
อืม เพราะว่าจะลดเค็ม
น้องวันต้องเขี่ยออกให้มันกระจายจะได้ไม่ร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะที่นี่มันเดี๋ยวมันจะแห้งเอง
โอเคจัดไป
มันมันมันโดนลมเนี้ย
น้องวันเขาขยันนะคะเขาทำกล้วยฉาบมีขนมอะไรอีกน้องวันที่ทำ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปอีก
อืม เขาเรียกว่า ขนมกรอบเค็มคองแคง
ขนมคองแคงขนมกรอบเค็มนะคะ
ขนมเกลียว
ขนมเกลียวนะคะ
ขนมแผ่น
ขนมแผ่นๆนะคะ ขนมเกลียวขนม
ขนมแผ่นนะ
กรอบเค็มนะคะน้องวันเขาทำขายนะคะ ผลที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะคะน้องวันนะคะ เหลืออีกหนึ่งหม้อนะคะสำหรับกล้วยฉาบของน้องวันในวันนี้นะคะ ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราก็ทำกันแบบดิบๆเรื่องตัดต่อเราไม่มีนะคะเพราะเราทำไม่เป็นนะคะ
เดี๋ยวเรา
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจินด้วยนะคะ
เราขอ
แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ
เดี๋ยวเราแบ่งให้ แบ่งให้ลุงครึ่งนึงนะคะเออลุงครึ่งเออกล้วยเจ้าของกล้วย
แบ่งให้ลุงครึ่งนะเจ้าของกล้วยนะคะ อืมจะได้รู้ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะสวัสดีจ้าน้องวันสวัสดีจ้า น้องวันเขาน่ารักนะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ